ฉะนั้นวันหนึ่งเธอจะ มาเป็นเจ้าสาวของฉันได้ไหม
ตอนนี้คิมชินได้ขออึนทักแต่งงานแน่นอนว่าเธอตอบตกลงแบบไม่ลังเลใจ ฉันจะเป็นเจ้าสาวของชายโดดเดี่ยวคนนี้จะเป็นเจ้าสาวคนแรกและคนเดียวของคุณ เป็นแน่นอนค่ะ หลายปีที่ผ่านมาอึนทักต้องเจอเรื่องอะไรมามากมายแต่ว่าหลังจากนี้ความสุขกำลังจะมาหาเธอและเธออยากให้แม่รู้ว่าเธอกำลังจะแต่งงานซึ่งเพื่อนผีก็ดีใจกับอึนทักที่เธอได้แต่งงานและตอนนี้อึนทักมองเห็นพวกเขาแล้วผีก็ดีใจมากที่เธอกลับมามองเห็นอีกครั้ง
แต่งแล้วนี่
ทางด้านยมทูตที่ทำงานอยู่นั้นเขาบอกให้วิญญาณทั้งสองดื่มชามันจะช่วยลบความทรงจำในชาตินี้
ครับขอบคุณครับ
นี่มันเรื่องเหลวไหลอะไรกันเนี่ยฮะ
แต่มีวิญญาณบ้าอำนาจตนหนึ่งไม่ยอมดื่มทำไมฉันต้องมาดื่มชาหรือนั่งร่วมโต๊ะกับคนขับรถยมทูตก็บอกให้เขาดื่มคุณต้องดื่มชานี้ เฮ้อพูดเรื่องอะไรของคุณน่ะแล้วทำไมฉันต้องมาทำอะไรเหมือนกับคนที่มีค่าน้อยกว่านาฬิกาของฉันด้วยล่ะฮะคราวนี้ยมทูตเริ่มมีน้ำโหผมจะบอกกับคุณอีกครั้งทุกคนต้องดื่มชานี้เหมือนกันแล้วนาฬิกาที่คุณใส่อยู่เรือนนั้นได้ยืมเพื่อนมาหรือเปล่ามันหยุดเดินเป็นนานแล้วนี่ที่นี่คุณไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้ชาตินี้เป็นคนมียศศักดิ์อำนาจอย่างนั้นเหรอทันทีที่คุณเดินผ่านประตูนั่นไปคุณจะได้เข้าใจถึงบาปที่คุณก่อทั้งทางปากก็ดีทั้งทางตาก็ดีคนเร็วๆบ้าอำนาจแบบคุณน่ะจะถูกนรกลากไปลงทัณฑ์เจอแบบนี้เข้าไปไม่ดื่มก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ ทางฝั่งคู่รักทั้งสองคนได้มาลองชุดแต่งงานคิมเชียนชื่นชมว่าอึนทักสวยมากอึนทักก็ชมเขาว่าหล่อเหมือนกัน ปกติฉันก็หล่ออยู่แล้วนี่ ต่อมาอึนทักมาซื้อของขวัญแต่งงานให้คิมเชนเธอเห็นว่าข้อมือของเขาสวยดีจึงเลือกซื้อนาฬิกาให้จากนั้นเอาไปวางไว้ในห้องพร้อมกับข้อความซึ้งๆพอคิมชินกลับมาเขาก็ดีใจมากที่ได้ของขวัญจากคนที่เขารัก ทางด้านอึนทักที่จัดรายการอยู่นั้นรายการต่อไปของพวกเธอก็คือจะเป็นเรื่องราวที่ผู้ฟังทางบ้านส่งเข้ามาทีมงานคนหนึ่งก็เห็นจดหมายข้อความหนึ่งที่น่าสนใจถึงคนที่คิดว่าการลบความทรงจำของฉันจะไม่ทำให้ฉันทรมานใช่ครับข้อความนั้นเป็นของซันนี่ที่ส่งมาเมื่ออึนทักเห็นข้อความนั้นเธอก็รู้เลยว่าเป็นของซันนี่อึนทักจึงใช้สิทธิ์โปรดิวเซอร์ให้ดีเจอ่านเรื่องนี้แล้วเธอก็รีบไป ฝั่งคิมชินที่ได้ฟังรายการนั้นอยู่เขาจึงรีบไปหาซันนี่ยมทูตก็เหมือนกันเมื่อเขาได้ฟังเรื่องราวนั้น
ฉันอธิษฐานให้เราได้พบเจอกัน แค่ได้เห็นหน้าคุณฉันก็พอใจแล้ว บางครั้งคุณคือคิมอูบิน แต่บางครั้งคุณก็คือวังยอ
ยมทูตไม่รอช้าจึงรีบออกไปทุกคนรีบไปหาซันนี่อึนทักกลับมาดูที่บ้านจึงได้รู้ว่าซันนี่ได้ขายตึกนี้แล้วระหว่างนั้นอึนทักได้เจอจดหมายที่ซันนี่ทิ้งไว้ให้
เยพระทาน ฉันไปก่อนนะ ดูแลตัวเองอย่าร้องไห้ล่ะ
มันเป็นจดหมายสั่งลาเธออวยพรให้อึนทักกับคิมเชนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหตุผลที่ซันนี่เลือกจะไปตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้เธอต้องคอยดูแลอึนทักเพราะว่าอึนทักจำอะไรไม่ได้จะทิ้งให้คนสนิทอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้ยังไงแต่ตอนนี้ซันนี่สบายใจแล้วเพราะอึนทักจำได้ทุกอย่างและคิมเชนก็กลับมาซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญก็คือซันนี่ไม่สามารถให้อภัยยมทูตได้ในชาตินี้เธอเลือกที่จะไม่เจอหน้ายมทูตอีกเลยนั่นคือบทลงโทษสำหรับยมทูต ไหนๆจะไม่ได้เจอกันแล้วซันนี่จึงยืนรอยมทูตอยู่ที่สะพานเธอจะนับคนที่เดินผ่านมาห้าสิบคนถ้าครบห้าสิบคนแล้วยมทูตยังไม่มาเธอก็จะไปเมื่อซันนี่เริ่มนับจนถึงคนที่สี่สิบเก้ายมทูตได้มาหาเธอเป็นคนที่ห้าสิบพอดีซันนี่จึงบอกยมทูตว่า ชาตินี้คุณจะไม่ได้ยินข่าวฉันอีก และฉันตั้งใจไว้ว่าฉันจะไม่เจอคุณอีก งั้นฉันขอ กอดคุณสักครั้งจะได้ไหม ไม่มีการจากลาครั้งไหนไม่เสียใจโดยเฉพาะกับคนที่เรารัก ต่อมายมทูตได้นัดเจอกับยมทูตสาวคนนั้นก่อนหน้านี้ยมทูตสาวเอาแต่หลบหน้ายมทูตยมทูตจึงคิดว่าเมื่อเก้าปีก่อนเธอคงได้เจอกับพักจุงฮอน
เธอรู้ว่าเธอเป็นใคร และตัวฉันเป็นใคร
เพราะแบบนั้นฉันอยากจะขอโทษเธอฉันไม่ควรเลือกที่จะตายโดยยืมมือของเธอมาฆ่าเลย ได้โปรดให้อภัยฉันเถอะ เพราะงั้นจากนี้ไปจงลืมมันซะ เพราะสิ่งที่พระเจ้าต้องการคงเป็นการที่เรานั้นรู้จักให้อภัยตัวเองและรู้ถึงคุณค่าของชีวิตของเราด้วย ทางด้านอึนทักเธอจัดเตรียมอาหารให้น้าตัวเองและบอกให้มากินน้าถามว่าไปไหนมากลับมาซะดึกดื่นเชียวมีแฟนแล้วเหรอ
ยายท้องไม่มีพ่อเหมือนแม่แกก็แล้วกันนะ
นี่ขนาดตายเป็นผีแล้วก็ยังพูดจาแบบอึนทักถามว่าจะอยู่ที่นี่ไปถึงเมื่อไหร่น้าจะเป็นผีเล่ร่อนแบบนี้ไม่ได้นะสาเหตุที่น้าไม่ยอมไปผุดไปเกิดเพราะแกโกรธที่ไม่ได้สมุดบัญชีนั่นไม่งั้นฉันก็คงไม่มาตายข้างถนนแบบนี้หรอก ตายไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เหรอนาเห็นว่าอึนทักขึ้นเสียงใส่จึงคิดจะตบเธอแต่เพื่อนผีมาห้ามซะก่อน
ทำไม
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เพื่อนผีจะไปสู่สุคติซึ่งเธอจะพาน้าอึนทักไปด้วยอึนทักจึงขอให้เธอโชคดีแล้วก็ขอบคุณน้าที่เลี้ยงดูเธอมาถ้าชาติหน้าได้เจอกันก็ขอให้เราดีต่อกัน
ไม่ปล่อยงั้นเหรอฮะปล่อยสิ ปล่อยฉัน
จากนั้นอึนทักมาหายมทูตยมทูตเรียกเธอมาที่นี่เพราะมีของจะให้อึนทักก็คิดว่าเป็นบัตรรายชื่อแต่มันไม่ใช่
เธอกลัวว่าเป็นชื่อเธอเหรอ
อันที่จริงอึนทักไม่ได้กลัวว่าจะได้บัตรหรือไม่ยังไงซะเธอก็คือดวงวิญญาณที่หายไปคนเราเมื่อถึงเวลาก็ต้องตายอึนทักบอกว่าจะทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายทำทุกอย่างให้ดีและมีความสุขพอถึงวันนั้นเธอจะได้ไม่เสียใจและสิ่งที่ยมทูตจะให้อึนทักก็คือช่อดอกไม้
ยินดีด้วยนะ
จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กแถมโชคชะตานำพาให้เธอเจอเรื่องอะไรมามากมายจนสุดท้ายเธอก็อยู่อย่างมีความสุขและได้แต่งงานกับคนที่เธอรักซึ่งเขาก็รักเธอ คิมชินชายที่ตามหาเจ้าสาวมาโดยตลอดหลายร้อยปีบัดนี้เขาได้เจอเจ้าสาวคนนั้นคนที่สามารถลบคำสาปให้เขาได้และเธอก็ยังเป็นคนที่เขารักจากใจจริง จนกว่าความตายจะพรากเราจากกัน ทุกคำที่เธอพูด ฉันจะยอมรับ เช่นกัน จากนั้นทุกคนได้มาร่วมฉลองให้กับคู่รักเวลาที่อยู่ที่บ้านยมทูตกับคิมชินจะใช้พลังเหมือนเป็นเรื่องปกติสำหรับดอกวาเขาไม่รู้สึกอะไรเพราะเคยเห็นมาก่อนแต่ไม่ใช่สำหรับประธานคิมเขาเพิ่งเคยเห็นจ่าๆเป็นครั้งแรกมันทำให้เขาเป็นลมนิดๆ
เฮ้ย จริง ๆ เลยนี่พวกอา ช่วยระวังกันหน่อยได้ไหมเนี่ย
ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด วันนี้อึนทักและทีมงานจัดรายการออกมาได้ดีมากทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบอึนทักจึงขอตัวกลับบ้านและก็จะแวะไปหาลูกค้าด้วย ทางด้านคิมเชนเขาออกมาซื้อของทำอาหารให้ภรรยากินฝั่งยมทูตก็ทำงานตามปกติดูเหมือนว่าวันนี้จะเกิดอุบัติเหตุกับรถรับส่งเด็กสักพักก็มีคนโทรมายมทูตรุ่นน้องจึงขอตัวไปรับสายระหว่างนั้นอึนทักได้ผ่านมาทางนี้เธอจึงแวะทักทายยมทูตพอรุ่นน้องกลับมาก็บอกว่าทางโซโซไซตี้โทรมาให้ยกเลิกชะตาของเด็กๆมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
จริงเหรอ
สาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีความตายของใครบางคนที่ไม่อาจกำหนดได้ ผู้เสียสละ ตอนนี้คิมชินได้โทรหาอึนทักเขาอยากให้เธอรีบกลับมาเพราะว่าคิดถึงอึนทักบอกว่ามีนัดกับลูกค้าและกำลังจะเลี้ยวซ้ายซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อระบบเบรกของรถบรรทุกเกิดขัดข้องจึงทำให้รถบรรทุกไหลลงมาตามทางอึนทักที่มองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเธอมีอยู่สองความคิดตอนนี้ก็คือ หนึ่ง ถ้าเธอขับรถหนีไปตัวเธอก็จะรอดแต่เด็กจำนวนมากต้องเสียชีวิต สอง ถ้าเธอหยุดอยู่กับที่ตัวเธอเองก็ต้องตายแต่ว่าเด็กจำนวนมากก็จะรอดซึ่งอึนทักเลือกทางที่ส อง ถึงแม้จะเป็นความคิดที่บ้าก็ตาม นี่คือ ผู้เสียสละ
พอมาคิดอีกที วันนี้เป็นวันที่สมบูรณ์แบบ
จีอึนทัก อายุ ยี่สิบเก้า ปี อุบัติเหตุรถยนต์ เธอจะ ยืนยันหรือไม่ จากนั้นยมทูตพาอึนทักมาที่ห้องดื่มชา ว่ากันว่ามนุษย์เรามีอยู่ด้วยกันสี่ชาติ อึนทักจึงถามยมทูตว่าชาตินี้เป็นชาติที่เท่าไหร่ของเธอ ยมทูตก็บอกว่าตอนนี้เพิ่งเป็นชาติแรกของเธอ
ค่อยยังชั่ว
ไม่นานคิมชินก็เข้ามา ทุกการจากลาย่อมมีคนที่เสียใจเสมอ สิ่งที่อึนทักพูดได้ตอนนี้ก็คือ คนเราร้องไห้ได้ แต่ต้องยิ้มให้มากกว่า ใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้ดี เพื่อตอบแทนความรักที่มีให้กัน ถึงจะบอกแบบนั้นมันก็ทำใจยากอยู่ดี คนที่รักจากไปทั้งคน อึนทักจึงบอกให้คิมชินรอ ชาติหน้าฉันจะตามหาคุณ ฉันจะเกิดมาเป็นคนธรรมดาที่มีชีวิตยืนยาว จะได้อยู่กับคุณเป็นนานๆ ฉันจะอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอให้ฉันได้ทำแบบนั้น เมื่อยมทูตเอาชามาให้ อึนทักเลือกที่จะไม่ดื่มชา เธอจะจดจำเรื่องราวในชาตินี้เอาไว้ ในชาติหน้า เธอจะรีบตามหาคิมชิน พอถึงเวลา อึนทักก็ต้องไป ไม่มีความเศร้าใดไม่จางหายไป ไม่สิ มีอยู่หนึ่งอย่าง ความรักที่แสนเศร้า วันเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปี ความรักที่เขามีต่ออึนทักก็ไม่เคยลดน้อยลงไป ยมทูตก็เหมือนกัน เขาคิดถึงซันนี่อยู่ทุกวัน สามสิบ ปีต่อมา รุ่นน้องเอาบัตรรายชื่อมาให้ยมทูต นี่เป็นงานสุดท้ายของพี่ และบทลงโทษของพี่ก็จะจบลง
ขอให้ ไปสู่สุคติ
นายช่วยฉันไว้เยอะมาก ขอบใจนะ จากนั้นยมทูตกลับมาเก็บข้าวของที่บ้าน พอเขาเปิดรายชื่อนั้นดู มันก็ทำให้เขาตกใจ เพราะว่ามันเป็นชื่อของซันนี่ ยมทูตจึงบอกลาคิมชิน งานสุดท้ายของฉัน คิมชินจึงอวยพรให้เขาโชคดีและมีความสุข เขาจึงบอกให้คิมชินตามไปที่ห้องดื่มชา ฉันอยากให้นายเจอใครบางคน ผ่านมาแล้ว สามสิบ ปี ซันนี่ก็ต้องแก่เป็นธรรมดา และเธอก็ชมว่ายมทูตดูไม่แก่ลงเลย
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ
ยมทูตจึงถามว่า
ไหนว่าผมจะไม่ได้ยินข่าวคุณ
ซันนี่ก็ลืมคิดไปว่าเขาคือยมทูต ยังไงก็ต้องได้เจออยู่ดี ยมทูตจึงสวมแหวนให้ซันนี่ เขาคิดอยู่ทุกวันว่าอยากสวมให้มันถูกต้อง ผมคิดถึงคุณ ซันนี่ก็คิดถึงยมทูตเหมือนกัน แน่นอนว่าพี่ชายต้องมาส่งน้องตัวเอง เขาขอให้น้องสาวมีความสุข น้องสาวก็เหมือนกัน ขอโทษที่น้องต้องไปก่อน และทิ้งให้พี่อยู่คนเดียว จากนั้นยมทูตกับซันนี่ จึงไปสู่สุคติ ตอนนี้คนที่ผมรัก ทุกคนได้จากผมไปแล้ว และเหมือนเช่นเคย ที่คงเหลือเพียงผมคนเดียว ในวันหนึ่ง วันที่คิมชินนั่งอยู่คนเดียว จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินมาและแบ่งแซนด์วิชให้คิมชิน เขานึกว่าคิมชินตกงานเหมือนกัน จึงบอกให้สู้ๆ โลกนี้มีงานตั้งเยอะ เราคงหาได้สักงานละนาบางคนกว่าจะประสบความสำเร็จ ก็ต้องรอนานหน่อยนะ ในทุกชีวิตนั้นเราจะได้พบพระเจ้าอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ในยามที่คุณจะหลุดออกนอกลู่นอกทาง หากมีใครสักคนรั้งคุณกลับมาในเส้นทางที่ถูกต้องได้ นั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าแวะมาเยี่ยมเยียนคุณ เมื่อชายคนนี้กำลังจะไป คิมชินจึงบอกให้เขาเดินไปอีกทาง ดูเหมือนมีใครบางคนกำลังรอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ ขอบคุณสำหรับแซนด์วิช ทางฝั่งประธานคิม ตอนนี้รถของเขาจอดเสียอยู่ข้างทาง ไม่นานชายคนนั้นก็เดินมา เขาถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ประธานคิมก็ถามกลับไปว่า
คุณรู้เรื่องรถเหรอ
ผมซ่อมรถมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ ว่าแต่ทำไมไม่โทรเรียกประกันล่ะ เขาจะได้จัดการให้คุณเลย อ๋อ นั่นสิ ประธานคิมจึงคิดว่า ผมคงถูกกำหนดให้มาเจอคุณแน่ๆ เวลาผ่านมาแล้วหลายปีตอนนี้คิมชินจะไปพักผ่อนที่แคนาดา ระหว่างการเดินทางเขาก็ได้เจอกับยมทูตและซันนี่ ซึ่งมันเป็นไปตามคำอธิษฐาน ตอนที่ผมปล่อยโคมอธิษฐานในคืนนั้น ผมขอให้ชาติหน้าทั้งสองคนได้มาพบเจอกันอีกครั้ง และเมื่อได้พบเจอกันก็ขอให้พวกเขาจงมีแต่ความสุข ดังคำอธิษฐาน ในชาตินี้ยมทูตชื่อว่าอีฮยอก มีอาชีพเป็นตำรวจ ส่วนซันนี่เป็นนักแสดง เมื่อทั้งสองคนได้รู้จักกัน ก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ ไม่นานก็พากันเข้าโมเทล โมเทลก็จะเหมือนโรงแรมม่านรูดนั่นแหละครับ เข้าโมเทลแล้วก็ต้องถามให้แน่ชัด ซันนี่ถามว่าจะเอายังไง จะคบกันหรือจะเจอกันเฉยๆ แน่นอนว่ายมทูตต้องคบอยู่แล้ว ซันนี่จึงให้ของขวัญชิ้นแรก พวกเขาเรียกมันว่ายมทูต ซึ่งเธอก็มีเหมือนกัน ถ้าถามว่าทั้งสองคนจำเรื่องในชาติก่อนได้ไหม ผมคิดว่าไม่ได้นะครับ ถึงแม้ในเรื่องจะไม่มีฉากดื่มชาก็ตาม เจตนาของซันนี่ในชาติที่แล้วคือ เธออยากลบลืมอดีตที่แสนโหดร้ายออกไป และขอเริ่มต้นใหม่กับยมทูตในชาติหน้า แล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ดังนั้นในชาตินี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของทั้งสองคน หรือว่าผมคิดผิด ทางด้านคิมชิน ตอนนี้เขาอยู่ที่คุยเบกแคนาดา และกำลังจะออกไปเดินเล่น คนรับใช้จึงแนะนำให้เลี่ยงทางหลัก เพราะว่ามีนักเรียนเกาหลีมา อาจจะวุ่นวายสักนิด
ไปไม่นานหรอก
ครับ เชิญเลยครับ
คิมชินมานั่งเล่นอ่านหนังสืออยู่ที่เดิม ที่ที่คุ้นเคย จากนั้นไม่นาน อึนทักก็ตามหาคิมชินจนเจอ ไม่มีความเศร้าใดอยู่ไปตลอดกาลความรักก็เหมือนกัน
ฉันว่ามีนะคะ
อะไรล่ะระหว่างความรักกับความเศร้า
ความรักแสนเศร้า
เมื่อคิมชินได้เจอกับอึนทักไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเขาดีใจมากขนาดไหนอึนทักเดินเข้ามาแล้วถามว่าคุณลุงรู้ว่าฉันเป็นใครใช่ไหมคิมชินจึงตอบว่าเจ้าสาวคนแรกและคนเดียว ของ Goblin ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน